น้ำจะมุดแล้วสายไปสายมามุดน้ำสายตูดสายสะโพกสายหัวสายหางไปกระลิงมาแล้วราชาวารี โชว์กันหน่อยได้ไหมก้าวยอดมาสมเลยดูที่ว่ามึงอยากกูอยากรู้กันเลยมึงโชว์ให้กูดูด้วยมึง
ทีมงานเช็คแล้วนะคะ
ทีมงานพร้อม
อ่ะพร้อมค่ะ
ปล่อยตัวได้ครับ
ไป เริ่มแล้วค่ะ
แล้วไอ้ฝั่งนู้นไงไม่ใช่ไม่ใช่ข้อผิดแล้ว
มาลูกกลับมากลับมาของพี่กลับมา
มาแล้วไม่ใช่ตรงนี้ตรงไปถูกแล้ว